สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็พามาดูนี่กล้วยสุกนะครับ ต้นอยู่หลังบ้านฝั่งนู้นหลังบ้านฝั่งนู้นวันนี้ก็วัน เมื่อวานนี้ลุงดำก็ เอากล้วยสุกลงมาเมื่อวันครูนะครับนี่ นะครับ วันครู เอากล้วยมาวางไว้ เห็นนกปลอดมาจับตรงนี้โหเต็มเลยนะครับ จิกจนลูกกล้วยกระจุยกระจายเลยครับนะครับ พอจุยกระจายเสร็จแล้วลุงดำก็เลยลองดู ลองมันมีเขาเรียกว่า มีกระรอกมาด้วยนะครับลุงดำก็เลยลอง เอาไอ้นี่ลุงดำก็นี่กล้วย วานมาจับตรงนี้เต็มเลย ลุงดำก็เลยเอากรงดักนกของลุงดำเนี่ย ที่จะส่งลูกค้านะ นี่ ลุงดำกรงดักนกลุงดำ ที่จะส่งลูกค้า นะ ส่งลูกค้าแล้ว ลูกค้าก็เปลี่ยนใจเอากรงสองด้านไป ลุงดำก็เลยลองมาดักดู เขากรงสองด้านเขาดักแล้วทีนี้ ลุงดำก็เลยเอากรงมาดักอย่างนี้ นะครับเพื่อให้ นี่ก็ได้นกตัวหนึ่งนะครับนี่นกตัวหนึ่ง นะครับนี่ได้นกตัวหนึ่ง นะครับ ได้นก ทีนี้เราเองนะ เดี๋ยวลุงดำก็จะปล่อยมันไปครับตอนนี้ลองรอดูสักพักหนึ่ง นะครับนี่ แต่มันอยู่ในนั้นไม่เป็นไรหรอกลุงดำไม่ได้ทำอะไรอันนี้ก็เรียกว่า นกกอดบางคนก็เรียกนกปลอดนะครับนี่ อยู่ที่ด้านนี้ทีนึงนี่ นะครับอยู่ด้านหนึ่งนะครับ นี่ พอถึงเวลาแล้วก็เดี๋ยวลุงดำก็จะปล่อยไป นี่แถวบ้านเขาเรียกนกกอดนะครับนี่ นกกอดนกปลอดนะครับนี่ นะครับ พอนกกอดนกปลอดเสร็จแล้วเราก็ลองมาดูนี่ สงสัยว่า นี่ไอ้ลุงดำก็เอาเสื้อกันไว้แล้วแม่มันร้อน เดี๋ยวเย็นๆจะมาดูทีหนึ่งว่ามันจะเข้าอีกกี่ตัวนะครับนี่ แต่ตอนเย็นๆประมาณสัก บ่ายสองน่า บ่ายสองน่าจะปล่อยมันไปเย็นๆหน่อย อันนี้ดักไว้แต่ไม่วานเพิ่งไม่วานตอนเย็นลุงดำมาดูก็ไม่มีไม่ติด นะครับลุงดำมาดูก็ไม่ติด พอมาดูตอนนี้ติดแล้วครับ ตื่นเช้ามาก็ติด นะครับไม่รู้ว่าลองดูว่านี่แต่ก็ไม่ตายแล้วมีน้ำอยู่ในนี้น้ำใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่น้ำใส่ไว้มีกล้วยด้านในด้วยเป็นอาหาร นะครับนี่ นะครับ แต่ลุงดำชื่อว่า นกปลอดนกอะไรอย่างนี้ผมว่า ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยลองดู แต่ลองที่ลุงดำมาวางไว้ว่าเอากลไกที่ทางเดียวนะมันไอ้ทางเดียวอย่างนี้มันก็ดีอย่างนี้คือการตีของเขาก็อย่างนี้เนี่ย นะครับการตี ไอ้กรงตัวนี้นะมันเหมาะสำหรับดักกระรอกกระแตได้เพราะจะมีกลไกเปิด กลไกตัวนี้ตัวที่ปากนะเปิดปุ๊บนี่ ถ้าเราตั้งแบบเสมอเสมอนะมันก็จะปิดอย่างนี้ นะปิดพอแล้วก็เปิดขึ้นเห็นไหม พอกระรอกเขาแต่เข้าไปก็ติด นะครับตอนแรกเรา มาเอียงเราก็ตั้งตัวนี้ก็ได้ตั้งตัวตั้ง พอเราใส่น้ำมันเอียงมากเราก็ตั้งใหม่ ตั้งในฝาปิด นกกระรอกกระแตที่หล่นไปก็ติดมาทุกตัวนะให้เสมอกันหน่อย ให้น้ำกับตัวนี้เสมอกัน พอถึงเวลาเราตั้งเสมอฝามันก็จะปิด พอนกเข้าไปมันจะดันในตัวนี้เปิดเดี๋ยวดูที่นิ้วลุงดำนะนี่เปิดเข้าไปกระรอกกระแตก็ติดเข้าไปเนี่ย พอมันเข้าถึงตัวนั้นปั๊บมันจะไม่มาพอนกมันติดฝั่งนี้ นะครับพอติดเสร็จแล้ว มันไม่มารบกวนด้านนี้ ไอ้ตัวที่จะติดใหม่ที่จะลงมาฝั่งนี้ นี่กลไกตี จะไม่มีนกถ้านกติดแล้วจะมาบินกวนฝั่งนี้ นะครับนี่บินกวนฝั่งนี้ไม่มีแล้วฝั่งนี้ แต่ถ้ากรงสองด้านมันจะตีลงทีขึ้นก็กวนกัน บางทีมันก็มีหลุดบ้างแต่ตัวนี้รับรองว่าถ้าเข้าไปแล้วนะมันจะมีลิ้นตัวนี้นะ พอตีเข้าไปแล้วนะ จะกลับมาอีกทีก็ติด นะครับติด ออกไม่ได้แน่นอนนะครับ และโลโก้ลุงดำที่จะส่งให้ลูกค้าต้องมีโลโก้ตัวนี้อยู่ นี่ของลุงดำบางคนแอบอ้างว่าโอ้ยส่งมาจากลุงดำพอถามโลโก้ไม่มี นะครับโลโก้ไม่มี และการลวดที่กั้นของเหล็กนี้นะ ของลุงดำจะหนามากแข็งมาก เป็นลวดเป็นแข็งมากเลยตรงนี้นะครับแข็งมากเลย ไม่มีการงอแต่เรื่องนี้ก็ลวดอ่อน นะครับตัวกระเดื่องนี่อ่อนแต่นี้จะเป็นไกอ่อนครับเนี่ยไกอ่อน โดนปั๊บติดเลยครับขนาดนกก่อนเล็กๆเนี่ยโดนหน่อยเดียวก็หล่นแล้วครับเนี่ย ไกเขาจะอ่อนมากนะครับตรงนี้ ไกอ่อนมากมันเสมอนะครับเนี่ย ตกปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่ เดี๋ยวลุงดำก็จะปล่อยนะครับตรงนี้การใส่เหยื่อก็คือใส่ตรงนี้นะเวลานกมันเหนื่อยแล้วอะไรแล้วที่มันติดมันจะไปกินน้ำกินอาหารไม่ตาย เหยื่อตรงนี้ก็ เหยื่อนี้ก็ใส่ไว้โอ้ไม่วานนี้ก็โอ้ดูตรงนี้ รอยเขามาเกาะจิกกินข้างๆนะครับนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะหาทางเข้าเอง นะครับเขาก็ เจาะกินอะไรกินเขาก็จะหาทางเข้าเขาเอง นะครับนี่ กินแล้วก็มีน้ำมีอะไร นะครับ กรงนี้ลุงดำก็ ทำแล้วก็ได้ประสิทธิภาพเกินร้อยนะครับตอนนี้ นะครับ และคนที่สวนผลไม้อย่างสวน ละมุด สวนมะขามเทศ สวนอะไรที่ผลไม้ที่มันจิกสวนฝรั่งอะไรต่างๆที่เขาไม่อยากฆ่านกนะ เขาดักเสร็จแล้วเขาไปปล่อยไกลๆหมู่บ้านเขามาเขาก็จะไปอยู่ที่อื่นจะไปฆ่ามันเลยนะครับ ดักเอาไว้เสร็จแล้วก็มันมีด้านหลังที่เปิด เอาไปปล่อยไว้ไกลๆนะครับนี่ อันนี้ลุงดำก็ไม่นิยมให้ฆ่านะครับ เห็นบางคนดักแล้วก็ตายกัน แต่ลุงดำทำนี้มาคือ เคลื่อนย้ายสัตว์ไปไว้ที่อื่นนะครับเอานกที่ได้แล้วนะ ไปปล่อยไว้ที่อื่นนะครับนี่ ตรงนี้ดักในสวนผลไม้นะครับ มีสวนผลไม้ที่ สมุทรสาครสมุทรสงครามสวนละมุด สั่งไปเป็นหลายๆสิบตัวนะครับ นะครับแล้วก็ที่อื่นสั่งไป ลุงดำก็ขายได้เป็นร้อยๆใบเหมือนกันนะครับเอาไปดักนกที่อยู่ในสวนผลไม้นะครับจุดประสงค์อย่างนั้นนะครับนี่ นะครับนี่ นี่แหละ แต่ลุงดำไม่ได้ทำไว้ครับ ใครสนใจไงก็โทรมาคุยกับลุงดำเบอร์ที่ให้ไปครับ รับกัน 100% นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ให้มาดูนี่ดีกว่า เนี่ยลุงดำเอากรงดักที่รอบ ปลาสองทางนะ มาเสร็จแล้วปั๊บ เอามาทิ้งไว้นะนกกระจอกเยอะแยะเลยครับ นกกระจอกเข้ามากินอาหารไก่หรืออาหารอะไรที่ลุงดำทำไว้นะ นี่อาหารทำไว้อยู่ ในกรง นะครับ จากกี้กรงนี้นกก็ติด 3-4 ตัว ติดไปแล้วก็บินออกบินเข้าอยู่เลย วันนั้นกรงนี้ก็ได้นกไป นี่กรงปลานี่แต่นกติด นะครับนกติด 4-5 ตัว ไม่ช้าเลยลุงดำก็ปล่อยไปละ นะครับนี่ แต่กรงพวกนี้ก็ มีนี่ รูมันขาดเนี่ยอยู่ในน้ำนานขาดกันเลยมา นกกระจอกลุงดำก็เอาติดแล้วเหลือแต่ขนเหลือแล้วขน ลุงดำปล่อยไปแล้วนะครับนี่ ติดแล้วก็ปล่อยไป นะครับเมื่อวานเจ้าสวิงตักไปตัว หนึ่งวันนี้ก็ติด นะครับ เอาขึ้นมาซ่อมอยู่ครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ